โพแม่ก่อนนะคะขอโพแม่ก่อนนะคะ
โพแม่ก่อนนะคะโพแม่ก่อนนะคะ หนึ่งรางวัลเท่านั้น
มีแม่ ใจบาปไหมเนี่ย
แม่ปอมแม่ปอม หนึ่งรางวัลที่เป็นโพแม่ ถ้าใคร ชื่ออะไรหมายเลขอะไรขึ้นมาเลยนะคะเพื่อความรวดเร็ว
หลังจากที่ผมจับเสร็จเราจะมอบเลยนะคะ เตรียมตัวด้วยนะคะ
โซน B ค่ะโซน B เลขที่นั่ง
Của hai bạn may mắn sẽ được tên là Hùng sẽ tặng hoa cho hai bạn.
6นงรักค่ะ
คุณนงรักค่ะเชิญบนเวทีเลยค่ะ
เชิญขึ้นบนเวทีเลยค่ะ จะได้รับช่อดอกไม้
จากลูกชายนะคะ
จากลูกชายนะคะ อันนี้เป็นโพหม่ามีจริงๆไหมอ่ะ อันนี้คือเป็นสิทธิพิเศษที่เพิ่งคิดขึ้นมานะคะ เราก็เลยได้มีแค่หนึ่งรางวัล คุณคะ ลูกหนึ่งลูกค่ะ
อันนี้
สั่นแม่สั่นแม่สั่น แม่สั่นสู้มาก
แม่จริงๆใช่ไหมคะ
แม่จริงๆใช่ไหมคะ
แม่จริงๆใช่ไหมคะ